ได้เป็นประธานในพิธีในการเปิดการอบรมในครั้งนี้นะคะบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ดำเนินการเปิดการอบรมในครั้งนี้อีกทั้งบรรยายพิเศษตามเห็นสมควรกราบเรียนเชิญท่านณโอกาสนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีกับพวกเราทุกๆคนนะครับที่ได้มาเข้าร่วมฝึกภาษาอังกฤษกันในวันนี้ เมื่อวานนี้วันก่อนครับก็เป็นรุ่นที่1นะครับที่เราได้มาร่วมฝึกกัน ก็สนุกสนานครับทั้ง2วัน เมื่อคืนนี้ก็เป็นวัน meeting ที่เราได้มาร่วมสนุกสนาน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นที่2ที่ชาวขอนแก่นเขต5โดยท่านผู้อำนวยการตระกูลตึงตรองนะครับท่านได้จัด งบประมาณที่ใช้ในการจัดสำหรับพวกเรานี้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็แล้วแต่เราได้จัดงบประมาณเพื่อการนี้ค่อนข้างมาก ก็คิดว่าพวกเราที่เดินทางมาในวันนี้ จะได้ตั้งใจรับฟังเหมือนกันนะครับแต่ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นะครับ at time ภาษาอังกฤษกันหน่อยเนาะ at time มาได้ตลอดไหม now ก็ได้ at time ก็ได้ now ก็ได้ at time ก็ได้ now at time I